ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ທັກທາຍສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ມາກັບແມ່ລູກອ່ອນ ທີມງານເຮົາ ສາຄູບົວໄຂ່.
ໂອ້ຍ ຖ້າແຕ່ 4 ໂມງ ຈະມາ
ສາຄູບົວໄຂ່ລົມບໍ່ດີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຫາຢູ່ສະແຫຼຖ້າແຕ່ 4 ໂມງ ຈົນແຫຼມາຮອດ 5 ໂມງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃຈຮ້ອນ. ປ້າ ມາກັບທີມງານ
ເດ້ ແລ່ນເຂົ້າມາ
ໄອ້ບອຍ ມາກັບທີມງານເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ສາຄູບົວໄຂ່ເພິ່ນໃຈບໍ່ດີ ມັນໃຫ້ເພິ່ນຖ້າເຫິງພີ່ນ້ອງ.
4 ໂມງຕົງເວົ້າກັນ.
ເອີ ຄວາມຜິດໄອ້ບອຍແລ້ວນະ ໃຫ້ຖ້າເຫິງນະເດີ.
ມັນບໍ່ກ່ຽວ ຂ້ອຍກໍຖ້າ.
ສາຄູບົວໄຂ່ຫາຍພີ່ນ້ອງ.
ເພິ່ນວ່າເພິ່ນວ່າຄືຊິພ້າວແທ້ກັນວ່າ.
ສາຄູບົວໄຂ່ຫາຍ
ແຖມໃຈດອກ ຄ່າຊີ້ນດາດກູນະ.
ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ນີ້
ແກ້ວຂອງຈະມາກັນວ່າ.
ອັນນີ້ຄືແຈ່ວ
ມານີ້
ລວມຈ້າ ດາດລວມ ມາກັບທີມງານເດີຈ້າເດີ.
ໄປແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ ສາຄູບົວໄຂ່ຢ່າຫາຍນະ.
90.
90 ເຮັດນຳຜົວຈ້າ.
ເຮັດນຳມັນຜູ້ຖ່າຍຮູບງານດອງບອຍເດ້ ຄັນເບິ່ງເບີແລ້ວຊິປ້າໄວ້ເລີຍ.
ໄປເອົາອະ ຈານນະ.
ຂ້ອຍນະເຊົາເຮັດແລ້ວ ຖ້າເຈົ້າກໍເຮັດ ຂ້ອຍກໍເຮັດ.
ເຮັດຈານກໍຈະແຕກພໍແຫ້ງແລ້ວ. ອ້າວ ຂອງໄອ້ບອຍ ໄອ້ບອຍ ຈານຂອງເຈົ້າ ຢ່າໜ້ອຍສາຄູບົວໄຂ່ຫາຍອີກຫະ. ຜິດນັດພີ່ນ້ອງ ນັດຕັ້ງແຕ່ 4 ໂມງລົງມາຈົນຮອດຊິ 6 ໂມງ. ຊິຈ່າຍຢູ່ດອກ ຄ່າຕິດເລກເລີຍ ຊິຈ່າຍຢູ່ດອກ 40 ພັນ.
ບໍ່ ແຕ່ບໍ່ຈ່າຍຄ່າຊີ້ນດາດນີ້.
ໄອ້ບອຍ ຈະຜິດນັດກໍໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ຈ່າຍຄ່າຊີ້ນດາດ.
ກໍບໍ່ໄດ້ເປັນໜີ້ຊະເນາະ.
ເປັນ 8 ແສນລ້ານ.
ໂອ້ ຈ່າຍຜົວມຶງຈະຕາຍ.
ແສນລ້ານໄດ້ບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ດາດລວມຈ້າ. ຟ້າ ສີສັນໜ້າຕາ. ພໍ່ອີຄິວກັບແມ່ອີຄິວມາອອກເດດເດ້ມື້ນີ້. ແຕ່ລະມື້ເອົາແຕ່ລູກ ມື້ນີ້ປາລູກມາອອກເດດ. ອອກເດດມື້ດຽວກັນຖືສາຄູບົວໄຂ່ຫາຍຊ້ຳ ຜິດນັດພີ່ນ້ອງ. ປ້າ ມາເບິ່ງດູ ເພິ່ນນະຫວານ ເພິ່ນກໍຫວານໃຈເພິ່ນໄດ໋ນີ້.
ແຕ່ນາຍ ຜູ້ເຊື່ອງແລ້ວຍັງແລ່ນເຂົ້າມານຳຢູ່. ໂອ້ ອັນເປັນອັນ
ຈຸຂ້ອຍເປີດເບິ່ງແລ້ວງຸ້ມໄວ້ຄືເກົ່າ <laughs> ໄອ້ບອຍຖືເຂົ້າມາ.
ລອຍຜົວມາກິນເດ້
ລອຍຜົວມາກິນຊີ້ນດາດວະ.
ຢ່າໃຫ້ເຂົາເຫັນເພິ່ນອັນນີ້ນະ ກວັກໄປເບິ່ງເພິ່ນ.
ຂໍອີຄິວກິນຢ່າງດຽວ. ປ້ານະພີ່ນ້ອງ.
ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
ອ້າວ ເຮັດແມ່ຕາຍ ຄຸຍດູ ຄຸຍດູ ດຽວ.
เฮ็ด โอกาสทองนี่ลูกมาเที่ยวนี่ลูกมาออกเดทท้องพ่อเมียอยู่มัน หิวหิวของ ปลา
สู้หรือเปล่าอันนี้นะใครนะ
อันนี้ดูเอา เป็นวันนี้ค่ะ
เป็นแต่หยาดไข่คือมีหน่วยพ้อยหน่วยมันอยู่ อ้าวตายแล้ว
ใครเด้อทางนี้เด้อ
รอดเด้อทางนี้เด้อ
สอนเด้อสะจอยวันนี้
เฮ็ดน่ะคือสิสุกแล้วเอาลงไปเถิง
เฮ็ดจอยเข้ามาเบิ่งตัวกินเป็นตาแสบเขาเจ้าวะ
ไปเจอตอนอาบางปวงแม่งนี่น่ะ
ไม่สนเลยกินอย่างเดียวเลยค่ะนะ
ก็จะเอากินไปแต่แสบบ่
ถ้าบ่ห่วงงามเด้อ
บ่แหละ
ถ้าเน้นคำใหญ่เออ
เน้นอิ่ม
แหมทางปล่อยอีคิวมันก็เน้นเส้นอยู่ได้จอยเอ้ย
เออแล้วอ่ะเอาว่ะ ไกลลงหนูนะรถท้ามเหมือนกันแหละ
อ้าว
กันเดี๋ยวค่อยแก้ได้ก็ดีกัน
ไป
เออของอยากก็หายอยู่ดอกของก็ได้เดี๋ยวมาหายขึ้นยาวแท้
เฮ็ดดูจอย
ยี่กี่บาทนี่แหละเนาะ เอาหน้ามันจะแน่เบิดกันนะ
อ้าว ป้าพี่น้อง เจาะดิ
ใจเย็นใจเย็น
แซ่บๆสินดานนกแก้วคือเก่าจ้า
ยังบ่ใหม่
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเอาลุยโลด
สีมือคือบ่มี
ปลา
สิบอกมันกินเลย
กินแล้ว
เมื่อ
หูจ้าอยู่
ปลาทัวมันตกเนาะ
หูจ้ากิน
เฮ็ดไหมจอย กินแล้วก็อารมณ์ดีอะ เป็นได้ทางนั้นนะ
อากุ้ง
เอาให้ดูกุ้งเฮ็ดเด้อ
มันกันก็มาแก้อะ
เฮ็ดดูแล
กินเบิด
ที่ท่าน
บ่แก่ก็สิเป็นเวีย
ที่ท่านแก้หาก่อน
หิวบอกกินเปลือกนะ ใช่ป่ะ
อยู่แล้ว
เรียกแน่
อ่ะ
กินอย่างเดียวท่าน
มาเด้อพี่น้องชุดหนึ่ง200
บ่ได้
บ่ฮอดบ่
แพงกว่า200เลย
ชุด120,000
แสนเท่าหา
125,000บ่
แสนหาหรือ130,000เนี่ย
กันหนาประมาณ200เห็นแล้ว100นึงเท่าใด
200 240
รู้ป่ะก็ประมาณ200นี่แหล้ว
สามสัตว์กับรวม
กินข้าวกันเด้ออ้าย
ชอบมันๆค่ะ กินแต่แนวมันๆ
ชอบมัน มาพี่น้อง ลุยพักก่อนเด้อ โอ้ข้าจะก็จะบ่เปิดเพลงเนาะแต่ว่าหาอีกครั้งก็จะเปิดอยู่ได้แหละ อากาศร้อนยังกินคือเก่าเลย
มาจุ่มเลย กูมาจุ่มละ
กินพักก่อนเด้อพี่น้องมาเด้อ
กันบอกใส่ตายเด้อ บ่เบิ่งสภาพอากาศชวนกินสิดาน
โอ้ยอยากกินหลายมื้อ
บอกมันกำลังฮ้อนแห้งเนี่ย
ไม่อยากกินหลายมื้อแล้วจอย
ตอนจะส่งหากันฮ้อนแห้งเนี่ย
ก็เบิ่งกันอยู่ว่าเบิ่งสภาพอากาศกับนุ่งเสื้อนะ
บอกกันแลนตรงในเวียนกันฮ้อนเขาเนี่ยโอ้ยตายตรงหาบ่เบิ่งอากาศบ่
อืม ไม่รู้พี่น้อง
มาไปใช่ไหม บ่นะมันโหลด เอาใจ
บ่
คลิปอยู่ตายแล้ว คลิปอยู่ มันซุกอยู่อ่ะ
ก็บ่เอารถ
ยังไม่เอา น้ำจาก จอยเฮ็ดจอย
เฮ็ด
เฮ็ดจอย
เบิดแล้วท่านซีมแล้ว กินเหลือ
แซ่บพี่น้อง
บับ ทำมือ
บอยคนกินเสร็จ ฮะกินแล้วบ่ไข่นะ
มาถามไข่ไหน
แม่ว่าหน้านี้เบิดแล้ว ยังฮักเธอเสมอนะเจ้ามันว่า <laughs> เพลงนั่งร้องเอานะ โอ้ยอยากได้จอยอะ เฮ็ด <laughs> ได้ไหว เอาไอ้บอย
กินแบบว่าให้เสียเลยฮะ บ่เห็นคนตั้งตอนกิน
<laughs> สิเป็นเปียก เขาก็ปีนมาหาเมียเจ้าละ โอ้ยเตานี้ไฟแห้งเว้ยเตานี้ใจเย็นได้เตานี้
ตอนนี้เย็นๆก็ได้
มันก็หอนคือคนสั่งเลย
เด้อเด้อ
โดยนี่กูโดย นี่กูจ่อย
ปลา
สงครามนี้
โอ้หอมเลย
ตาย
แซ่บ หิวแฮง หิวข้าวแฮง
เป็นขึ้นทางอยู่บางทางขึ้นอยู่กัน
เอาวานนะไปอยากจะอีกขันมาเติมอีกบ่
เพื่อมัน
ลงทุนถิ่มลูกถิ่มเต้าเพื่อสิมากิน
อ่ะ เฮ็ด
บ้างแม่
แม่อีคิวเห็นแล้ว สะใจนะมัน ผ้าบนสิ่งยังบิดไหม
พอใจแล้วถึงได้มากินเลย
พอใจแล้วจอยแม่อีคิวพอใจแล้ว อ้าว
พอใจแล้วป่ะ
ไม่ยานว่าสิพากันไปใส่พามันไปหาพอมันวะนี่
สาว พอเจียวนะ กินได้กิน
ปลาเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
นี่
ว่าเจียว ทางนี้ข้อเจียวอย่างเดียว
ป้าเนี่ยเขาจะแจ่วเสียวได้พี่น้องได้ขุนกันได้
จับคู่นะจ๊ะ
ป้าไปกินเออป้าไปพายไปกินเด้อ
กินแล้วนะ
อู้เนี่ยแม่งสั่งใหม่ก็ได้
นี่
เราพี่คุยแบบ กินกี่เดียวนะนั่งจำไม่ได้เลยนะ จะไหนหัวเลย
มึงว่าบ่ เป็นแต่พออีก คนอื่นแล้วมันจะเพิ่นว่า
โอ้ย
แสดงว่ากันก็อีตายนะนอนใส่เสือกันยาว
หนาว หนาวแฮง
มาดูเครื่องกัน
จนมานั่งใกล้เตาพวกหนาว
เติมมาเรื่อยๆเนาะพี่น้อง
น้ำบ่ได้ใส่
โอ้ผู้ชายแล้วมันจะสิโหดจ้ะ
อ่ะ
แค่กินว่ากันใช่เนาะ
ก็หอนวะ
หมอนี่
นะ คือบัวพัก
ฮะ
คุย
อ่ะ
คุยแจ่ว
จอยมันขอแจวเพิ่มก็ได้
ลุกนะ ใส่เปื่อย จุ่มแล้วก็มาจุ่มลงนี่บ่น้ำ
หน่อย อ่ะ
อมแล้วก็มาจุ่มลง ล้างไม่ทู
หลังไม่ดูเด้มันหนัวแห้งค่ะกันจูแบบนี้นะแล้วมันยังแสบ
แบบนี้แหละบ้านๆกินนะ
อ่ะ
บ่ต้องสังเงียมเจียมคม
ปลา
อยากกินกุ้งเต้นนี่เนาะ
นั่นแหละ
แต่จิกนะถามกันว่าอยู่เชียงเขาขายกุ้งเต้นนะพ่อนะ
น้องเตาตะกัวเนี่ย
มันอยากเขานะ ไปหาบักบ่อยเด้กันนะ มันมีกุ้งเต้นนะ
อ่ะไม่บ่อยด้วยอ่ะกุ้งเต้นอยู่ใส่
มาหากันเป็นกุ้งเต้นมาหากันแม่นตัวแล้วบ่ หืม ไปหาบักบ่อยเด้อกันนะกุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะไอ้บอยแล้วนะมีกุ้งเต้นนะ
มันตัวหัวแท้ แต่มัน
มันเป็นข้างหยาหรือบ่พออีคิวนะ
เพราะว่า คนจอมันก็มาว่าอยู่ว่าเวลาเห็นมาก็ปาก
อุ้ยว่าหลายๆน่ะ
เอาพัก โอ้คนเห็นมาล่มเด้อผู้บ่าว
มาซื่อๆ
แต่ว่าถ้าในจอยอยู่บ่
จังเห็นไหมตาย ให้ก็เจ้าล่มกันโหลดเฮานะ
ถามซื่อๆนะมันบ่เว้า
กินอย่างเดียว
มันฮ้อนเนาะพี่น้องเป่า
เป็นจัง
อ่ะปุ๋ยแจ้ว เป็นแกะเสือแล้ว
แจ่ว แจ่วแซ่บ
ใหญ่มันเหรอ
หันมาหาหม้ออีกเทื่อพี่น้องโอ้เบิดแล้วเนาะหม้อจนดำหม้อนี้หม้อนี้ยังอยู่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ละคนก็พากันค้างกระต่ายย่านเลยเนาะ <laughs> เริ่มสิอิ่มไปนำแล้วเนาะนี่เพิ่นว่าคำสุดท้ายเนาะไอ้บอยเพิ่นว่าต่อมาก็ให้พนักงานเขาเจ้าไล่เงินให้เนาะพี่น้องว่าสิเท่าใดเนาะรวมเบิดเท่าใดเพราะว่าเราก็มาหลายคนเนาะพากันสั่งผู้ละชุดดะชุดใหญ่เนาะพี่น้องรวมเบิดแล้วแม่น410,000 กีบเนาะพี่น้องหลังจากจ่ายเงินแล้วก็พากันย่างออกเมือเนาะพี่น้องเทิงหยอกกันพร้อมได้ค่ะเมือก็เบิ่งดูพี่น้อง <laughs> ทีมงานนี้น่ะม่วนเด้อพี่น้องเด้อ พากันหยอกสาวครูบัวไข่เนาะสำหรับคลิปนี้สาวแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ